มีลูกดวงหลายๆคนนะคะที่มาดูดวงกับอาจารย์นะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องการเงินนะคะซะส่วนใหญ่เลยทีเดียวค่ะ อาจารย์ก็ได้ทำในช่อง TikTok ของอาจารย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาถาเรียกโชคลาภเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์นะคะ แล้วก็วิธีการที่จะทำให้การเงินของเราเปิดดวงของเราเปิดนะคะ โชคลาภของเราเปิดค่ะ และนะคะอาจารย์ก็ยังมี สิ่งดีๆที่จะมาแนะนำเรานะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการคาถาดีๆสำหรับเรียกโชคเรียกทรัพย์นะคะ อาจารย์แนะนำนะคะให้สวดคาถาพระฉิมพลีของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมค่ะ ใครที่ไม่มีรูปนะคะ สามารถที่จะบูชารูปของคุณแม่ได้นะคะ แล้วก็สวดนะคะเช้าเย็นเลยนะ วิธีสวดนะคะ ให้สวดตามกำลังวันไม่ใช่ตามวันเกิดนะคะ แผ่นนี้นะคะก็จะมีบทสวดคาถาฉิมพลีให้ แล้วก็จำนวนสวดตามกำลังวันให้ เช่นวันนี้เป็นวันพุธนะคะ เราก็สวด สิบเจ็ด จบนะคะ ในช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ หรือก่อนนอนก็ได้ หลังจากสวดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอพรนะคะ จากคุณแม่บุญเรือน โดยก็ดูรูปท่าน อาจารย์บอกเลยนะคะ ว่าการเงินเปิดดวงโชคลาภเปิดมากๆเลย เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะคะ ใครที่ไม่มี สามารถนำรูปของคุณแม่บุญเรือนไปบูชาได้นะคะ คลิกที่ตะกร้าเหลืองที่อาจารย์แปะไว้ให้ได้เลยนะคะ ราคาย่อมเยามากๆนะคะ แล้วก็ถวายน้ำท่านทุกเช้านะ แล้วปาฏิหาริย์เรื่องการเงินจะเกิดขึ้นกับเราอย่างแน่นอนค่ะ